ส่อง 6 ลูกสาวนางร้าย สวยน่ารัก เตรียมตัวต่อคิวเป็นซุปตาร์ตามรอยคุณแม่ได้แบบสบายๆ แม้ว่าจะยังไม่ได้เข้าวงการ แต่ออร่าความสวยสะดุดตาสะดุดใจ บางคนเห็นมาตั้งแต่เล็กๆนะครับ เผลอไม่ทันไรโตเป็นสาวซะแล้ว จะมีลูกสาวใครบ้างนั้นไปชมกันเลย คนที่ 6 น้องธาช่า ลูกสาวหมายเลข 2 ของนางร้ายในตำนานกิ๊กสุวัจนี เริ่มแตกเนื้อสาวสวยสะพรั่งในวัย 15 ปีทำเอาคนชมไม่ขาดปากนะครับ บอกว่าน้องสวยเป๊ะได้แม่มากๆ แต่เป็นแม่กิ๊กในอีกเวอร์ชันที่เติมความหวานละมุนเข้าไป แถมน้องธาช่านั้นยังสูงลิ่วแซงหน้าคุณแม่กิ๊กไปแล้วล่ะครับ หน่วยก้านดีจนหน้าดันเข้าวงการบันเทิง ซึ่งแม่กิ๊กก็บอกว่ายินดีรับงานคู่แม่ลูกทั่วราชอาณาจักร ดีใจที่ตอนนี้ลูกเป็นเพื่อนสาวแล้วล่ะครับ คนที่ 5 น้องแสนดี ลูกสาวของคุณแม่นางร้ายสายแซบโอภักจีรา ที่ไม่เพียงแต่พกพาความน่ารักแบบจัดเต็มนะครับ แต่ว่าน้องแสนดียังมีทักษะความกล้าแสดงออก ไม่เป็นสองรองใครเลยทีเดียว ช่างพูดช่างเจรจา เต้นเก่งอย่างกับไอดอลสาวเกาหลีมาเอง เห็นกันมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกนะครับ ปัจจุบันกลายเป็นสาวน้อยวัยใส อายุย่างสู่ 10 ปี เก่งเกินวัยขนาดนี้ป้ายไฟต้องมา FC ต้องมีแล้วแหละครับ คนที่ 4 น้องเนเน่ ลูกสาวนางร้ายสายฮาคุณแม่แตนราตรี มีลูกสาวสวยเบอร์นี้ไม่แปลกเลยครับที่คุณแม่แตนจะหวง ไม่ยอมพาออกสื่อที่ไหน จนอายุ 17 พาอวดโฉมทีเดียวทำเอาคนว้าวกันทั้งประเทศ เพราะว่าน้องเนเน่นั้นสวยจนตะลึงครับ หน้าตาออกแนวลูกครึ่งอินเตอร์มากๆ โดยน้องนั้นมีเชื้อไทยกัมพูชาอังกฤษสกอตแลนด์ขึ้นแท่นกลายเป็นดาวโซเชียลมีผู้ติดตามรอชมความน่ารักของน้องเนเน่กันตรึมเลยแหละครับ คนที่ 3 น้องคนดี ลูกสาวคุณแม่นางร้ายสุด strong แวร์โซ บอกเลยนะครับว่าเห็นแวบแรกนึกว่าสาวญี่ปุ่นที่ไหน น่ารักจิ้มลิ้ม มีลักยิ้มพิมพ์ใจสุดๆ เรียกได้ว่าวันเวลาผ่านไปแป๊บเดียว จากเด็กตัวน้อยๆ ก็เติบโตเป็นสาววัย 17 นอกจากหน้าตาจะสวย รูปร่างดีสูงโปร่งหุ่นนางแบบ น้องคนดียังมีทัศนคติที่ดีมากๆครับ พูดจาฉะฉานชัดเจน มีมุมมองแบบกว้างขวางเหมือนผู้ใหญ่ ที่สำคัญน้องคนดีขยันมากๆ ช่วยคุณแม่ทำมาหากิน เป็นคนดีสมชื่อจริงๆครับ คนที่ 2 น้องมุก ณปภัชลูกสาวนักแสดงมากฝีมืออย่างคุณแม่นุ่นดารัน ยิ่งโตก็ยิ่งสวยขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็นสาวที่มี character และมีเสน่ห์จนเข้าตากรรมการ ได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงตามรอยแม่นุ่น ขึ้นแท่นเป็นนางเอกป้ายแดง ดาวรุ่งอนาคตไกลที่เก่งรอบด้าน โดยเฉพาะด้านศิลปะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนาฏศิลป์ไทย เล่นโขน ร่ายรำ หรือร้องเพลงก็ทำได้หมดครับ เลิศสุดๆ แถมยังรั้งตำแหน่งดาว TikTok ไปอีก ครองทุกหน้าจอไปเลยทีเดียว คนที่ 1 น้องเบล เลลาณี ลูกสาวนางร้ายเจ้าบทบาทแก้วอภิรดี ถ้าบอกว่าดูช้างให้ดูหาง ดูนางให้ดูแม่ ต้องดูนี่เลยแหละครับ เพราะว่าน้องเบลนั้นถอดแบบแม่แก้วมาเป๊ะๆ ทั้งความสวยเผ็ดเข็ดฟัน เป็นผู้หญิงที่เก่งและมีเสน่ห์มากๆ ผ่านงานในวงการบันเทิงมาหลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นการประกวดนางงาม นักร้อง ผู้ประกาศข่าว และล่าสุดก็ตามรอยคุณแม่แก้ว เล่นบทร้าย เป็นนางร้ายน้องใหม่ inner แรงที่อนาคตส่องสว่างมาก